เมื่อ สี่ เดือนก่อน Honda ได้เปิดตัวรถต้นแบบของ All-New Civic Sedan Generation ที่ สิบเอ็ด ก่อนที่จะมีการเปิดตัวรุ่น Production ที่สหรัฐอเมริกา ในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนที่กำลังจะมาถึง แต่ก่อนที่จะถึงวันนั้น Honda ถือโอกาสเผยโฉม Civic Sedan ที่จะมีการนำไปผลิตจริง แต่ภาพที่ถูกปล่อยออกมามีเพียงหนึ่งภาพเท่านั้น แต่ก็เพียงพอที่จะทำให้เรามองเห็นความแตกต่าง ระหว่างรถต้นแบบและ Civic รุ่น Production ได้ ความแตกต่างที่ว่าก็คือเบ้าไฟตัดหมอกที่จากเดิมเป็นเพียงชิ้นงานพลาสติกสีดำรูปตัว C เท่านั้น แต่ในรุ่น Production Honda ได้เพิ่มพื้นที่เบ้าไฟสีดำให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่ พร้อมติดตั้งไฟตัดหมอกเข้าไป ในขณะที่กระจังหน้าส่วนบนและส่วนล่าง รวมถึงดีไซน์ของโคมไฟหน้า ยังคงสภาพเดิมตามรถต้นแบบ สิ่งที่แตกต่างอื่นๆ เมื่อมองจากภาพใหม่ล่าสุดนี้ก็คือ ลวดลายของล้ออลลอยที่เปลี่ยนจากแบบห้าก้านคู่มาเป็นแบบห้าก้านเดี่ยว ครอบกระจกมองข้างสีดำเปลี่ยนมาเป็นสีทูโทน ขอบหน้าต่างด้านบนในรุ่น Production จะเป็นสีโครเมียม จากเดิมสีดำในรถต้นแบบ และที่สังเกตเห็นได้อีกอย่างก็คือ มีหลังคาซันรูฟเพิ่มเข้ามา ในส่วนอื่นๆ โดยเฉพาะไฟท้าย แม้ว่าเราไม่ได้เห็นภาพของรุ่น Production แต่เชื่อว่าตัวจริงของ Civic โฉมใหม่ ไม่น่าจะมีอะไรแตกต่างไปจากรถต้นแบบ อาจจะมีเพียงรายละเอียดในบางจุดที่อาจจะแตกต่างไปบ้าง ที่น่าลุ้นอีกอย่างก็คือ ดีไซน์ของห้องโดยสารภายใน แต่รูปโฉมโดยรวมแล้ว คาดว่าไม่น่าจะหนีไปจากที่เราได้เห็นในรถต้นแบบ ส่วน All New Honda Civic Hatchback โฉมใหม่ จะมีการเปิดตัวตามมาภายในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้เช่นกัน โดยการผลิตจะเกิดขึ้นหลังจากที่ได้เริ่มผลิตเวอร์ชันซีดานล่วงหน้าไปก่อนแล้วหลายเดือน สำหรับรายละเอียดอื่นๆ ของ All New Honda Civic Sedan Generation ใหม่ จะมีการเปิดเผยในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนี้พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ